สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านค่ะ สมาคมนักวิชาการอ้อยและน้ำตาลแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลแห่งประเทศไทย หรือสอนนะคะ กระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมด้วยผู้แทนภาคเอกชน บริษัทชินเจนทาครอปโปรเทคชั่นจำกัด หรือชินเจนทา จัดเสวนาออนไลน์เราจะผ่าวิกฤตอ้อยและน้ำตาลไทยได้อย่างไร ทางออกเอกชนและเกษตรกรผลิตตามมาตรฐานสากล เพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการผลิต เน้นประสานความร่วมมืออย่างรอบด้าน ระหว่างภาครัฐ โรงงานน้ำตาลและเกษตรกรรวมทั้งนำนวัตกรรมเสริมศักยภาพ เพื่อให้ผลผลิตสูงสุด อันนำไปสู่การเติบโตของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลอย่างยั่งยืน ดร.กิตติ ชุนหวงษ์ นายกสมาคมนักวิชาการอ้อยและน้ำตาลแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า ข้อมูลล่าสุดปี พ.ศ. 2564 ของกระทรวงเกษตรสหรัฐ พบว่าภาพรวมคลังน้ำตาลในตลาดโลกมีปริมาณเพิ่มขึ้น 3 ล้านตัน จากเดิม 42.8 ล้านตัน เป็น 45.8 ล้านตัน เนื่องจากปริมาณการผลิตลดลง มีการผลิตภายในประเทศเพิ่มขึ้น และลดการนำเข้าจากต่างประเทศ ยกเว้นบางประเทศที่มีการนำเข้าเพิ่มขึ้น อาทิ สหรัฐอเมริกา และอินโดนีเซีย รวมทั้งราคาน้ำตาลในตลาดโลกตกต่ำมากสุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมานะคะ จากสถานการณ์ดังกล่าวเป็นความท้าทายของอุตสาหกรรมน้ำตาลและอ้อยของไทยในอีก 5 ปีข้างหน้า ให้สามารถเติบโตและแข่งขันได้ในตลาดโลก ภาคเอกชนและเกษตรกรจะต้องนำมาตรฐานสากลต่างๆ เช่น บอนซูโค หรือ แฟร์เทรด อินเตอร์เนชั่นแนล และออร์แกนิก เข้ามาปรับใช้ตลอดกระบวนการ ให้สอดคล้องกับความต้องการของแต่ละตลาด ตลอดจนจะต้องพัฒนาระบบบริหารการจัดการ เทคโนโลยีในการผลิต เก็บเกี่ยวและขนส่งให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูง ต้นทุนลดลงแต่กำไรเพิ่มมากขึ้น ดร.ธวัช หะมาน หัวหน้ากลุ่มพัฒนาด้านอ้อย น้ำตาลทราย และอุตสาหกรรมต่อเนื่อง สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือสอนนะคะ กระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวว่า ปัจจุบันวิกฤตการระบาดของเชื้อไวรัสกระทบต่อการส่งออกและการบริโภค ร่วมกับปัญหาสภาพภูมิอากาศและฤดูกาลแปรเปลี่ยน ส่งผลต่อการผลิตของชาวไร่อ้อย จะเป็นปัญหาหลักแล้ว แต่ยังมีวิกฤตอื่นที่เกษตรกรยังไม่สามารถจัดการได้ อาทิ ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ขาดเสถียรภาพ และความมั่นคงในการส่งอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาล ขาดแหล่งทุน ขาดแรงงาน และการเผาอ้อยก่อนการเก็บเกี่ยวทำให้เกิดมลพิษ ฝุ่น PM 2.5 ดังนั้นนะคะ สอน จึงแสวงหาหนทางก้าวข้ามวิกฤตต่างๆ โดยขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาแบบองค์รวม ใน 3 มิติได้แก่ ระบบเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อม ปรับแก้ไขกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน สนับสนุนอุตสาหกรรมโดยไม่ขัดแย้งกับข้อบังคับความร่วมมือในระดับนานาชาติ จัดหาสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เครื่องจักร เพื่อส่งเสริมการผลิต พัฒนาความรู้ สร้างเครือข่าย และสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ รวมทั้งสร้างกลไก และสนับสนุนให้โรงงานน้ำตาลรับซื้อเศษซากใบและยอดอ้อย และผลักดันธุรกิจที่ต้องการเชื้อเพลิงได้ใช้เศษซากใบและยอดอ้อยอย่างเป็นรูปธรรม โดยเน้นประสานความร่วมมืออย่างรอบด้านระหว่างภาครัฐ โรงงานน้ำตาล และเกษตรกร